สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงฟาฟาค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง Sang Sang ค่ะ
วันนี้นะคะจะมารีวิวดินเบาสำหรับเด็กค่ะ เป็นของเล่นเด็ก แล้วก็จะมีอุปกรณ์แล้วก็จะมีสีค่ะ อันนี้แกะไปแล้วค่ะ สีส้ม
ก็กำลังแกะอยู่ค่ะ
สีชมพูอ่อน สีดำ สีเนื้อ สีเขียว สีขาว สีน้ำเงิน สีน้ำตาล สีแดง สีเหลือง สีชมพูเข้ม แล้วก็สีม่วงนะคะ สีส้มแบบ
นุ่มนิ่มมากเลยนะคะ
เหมือนโฟมมากเลยค่ะ
แล้วก็จะพูดภาษาอังกฤษให้ฟังนะคะ Yellow green
Brown
brown pink
Pink เนื้อไม่รู้ค่ะ เพราะว่ามันไม่มีสีภาษาอังกฤษแล้วก็ blue purple สีชมพูแค่ไม่รู้ก็เลยพูดว่า pink เหมือนกันค่ะ แล้วก็ red แล้วก็ black
แล้วก็ black white
white
orange
orange
นุ่มมากเลยค่ะ
เหมือนโฟม เดี๋ยวจะ
ให้ขาตาก่อน
สมมตินะคะ จะทำเป็นคนนะคะ เป็นหัวคนค่ะ แต่ถ้าเกิดเอาติดกันอาจจะเอาออกไม่ได้นะคะ
ก็เลยถ้าเอาติดกันต้องแยกเป็นเล็กๆแบบนี้ค่ะยืดได้ด้วยนะคะเนี่ยค่ะ
คือมันค่ะ นี่ตาคน แล้วเรานะคะก็จะทำปากค่ะ ยิ้ม เราก็จะทำเป็นหัวคนนะคะ เป็นคนผู้ชายค่ะ นี่ค่ะ มีผมคนนะคะ ล้านใหม่ๆเลย
มันจะเห็นเป็นคนผู้หญิง
แล้วก็จะบีบหน้าตาคนก็จะหายไปนะคะ เดี๋ยวเรามาลองแกะอันอื่นกันค่ะ สีส้มไปข้างๆก่อนนะคะ ต่อไปฉันก็จะแกะสีน้ำตาลนะคะ
ต่อไปก็จะเป็นสีเขียวค่ะ
บู
แกะไม่ได้เหมือนเดิมนะคะ
แกะนี่ก่อน
โอเค
น้ำตาล
เขียวก็นุ่มนิ่มเหมือนสีเหลืองค่ะ
เด็กผู้หญิงทุกคนอาจจะชอบสีชมพูนะคะ แค่บอกไว้ก่อนฉันก็ชอบสีชมพูค่ะ
แต่ฉันก็ชอบสีม่วงนะคะ ทุกสีเป็นของผู้หญิงค่ะ แต่ส่วนใหญ่ผู้หญิงจะคิดว่า
ติดค่ะ
มันก็ติดได้นะคะ แต่ว่ามันก็ล้างออกได้ โอ้ย
นี่ไม่ติดมือเลยค่ะ
ล้างออกได้เหมือนกันนะคะ
บูท
เพราะมันเป็นพลาสติก
ยืดมากเลยค่ะ
นี่ค่ะยังเอาออกไม่ได้นะคะ
ติดพลาสเตอร์นะคะ ติดพลาสเตอร์นะคะ เพราะว่าเมื่อคืนไม่รู้โดนอะไรบาด เลือดไหลไม่ยอมหยุดเลย ฉันจะทำเป็นคุกกี้นะคะ
ส่วนฉันนะคะจะทำเป็นขนมปังค่ะ ไม่รู้จะยาวพอหรือเปล่าตามเขาก็หน่อยนะคะ
สีเหลืองคงสะท้อนมากเลยนะคะ ดูจากนี่แล้ว
ใช่ค่ะ
พอแกะออกมาก็จะยิ่งสะท้อนเข้าไปใหญ่
มาก
นะคะ
เดี๋ยว
แล้วก็จะทำ
เดี๋ยวเราแกะทุกสีออกมาดูกันก่อนดีไหมคะ
ดีค่ะ
ดีค่ะ
ขอทำคุกกี้ก่อน
แกะทุกสีแกะทุกสีเลยดีกว่านะคะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะนานกว่าจะปั้นเสร็จ
ค่ะ
ค่ะ งั้นเดี๋ยว
งั้นเดี๋ยวเราแกะก่อนเลยนะคะ
อุ้ยติดค่ะ
ลงออกเมื่อกี้ได้ยินเสียงค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะติดนิดเดียว ค่ะ งั้นติดตรงนี้ โอ้ย โอ้โห ทำไมแกะยากจัง โอ้ยแกะยาก
ส่งไวมากเลยอะค่ะ นี่อันนี้นะคะ สีเหลืองสะท้อน ปิดไฟก็คงมืดตึบเลยเพราะว่ามันไม่ใช่สะท้อนแบบมากๆนะงั้นเราแกะไว้นะคะ
ดูนะคะ แต่ว่า
อันนี้ไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ
มันก็สะท้อนนะคะ โอ้โห แกะไม่ทันค่ะ
เสียงเข้มนะคะ
จบนะคะแกะไม่ทันค่ะ เพราะว่ามันแกะยาก มันไม่ติดมือจริงนะคะ แต่มันติดถุง แต่ ข้อเสีย
มันแห้งนะคะ ตอนนั้นก็ซื้อทรายแม่เหล็กมา
ติดมือมากเลยค่ะ แล้วก็ปิวด้วยอะค่ะ
โอ้ยกวาด
แล้วก็เลยมาเล่น
ต้องมาเสียเวลากวาดนะคะ
ดินเบากันนะคะ
เราแบบ นุ่มมากมาก
แล้วเวลาถือแบบนี้ค่ะเบามากเลยค่ะ
สีชมพูเข้มแบบ แล้วก็ต่อไปก็จะแกะสีม่วงเข้มนะคะ
เบามาก
ไม่เคยเล่นค่ะ ก็เลย ลองสั่งซื้อเล่น โอ้ my god เธอทำมายังไงเนี่ย สีชมพูติด
ไอ้ม่วง มันม่วงค่ะ มันม่วง นั่นไม่ใช่ชมพูค่ะ
แต่ว่ามันมีสีชมพูติดค่ะนี่ค่ะ นะคะ
เขาติดมือฉันแน่เนี่ย
อยู่ในถุงอะค่ะ
สงสัยเขาทำท่าติดมือ
หรือว่ามือฉันเปียกสีชมพูแล้วเขาติดมือ
โอ้ย ทำไมสีน้ำตาลมันแกะยากจัง
โอ้
น้ำตาลแกะยาก
สีม่วงติดเยอะมากเลยค่ะ ของตกค่ะ
นี่นะคะดินเบาก็เป็นเศษสีนะคะแต่ว่ามันไม่ปลิวเท่านั้นเองค่ะ
เลอะพื้นเลยค่ะ
แล้วมันก็เล่นสนุกด้วยนะคะแต่ว่า คนอื่นเขาไม่เล่น สู้ๆดีกว่า
อะไรจะแกะได้
แกะไม่ได้แล้วมั้ง
อันนี้ค่ะก็เป็นสีชมพู
หามุมไม่เจอค่ะชมพูอ่อนไม่ค่อยติดเลยอะค่ะนะคะ
ค่ะแต่ว่าส้มแบบ ไม่ค่อยติด เหมือนกันนะคะ
โอเคค่ะ
ติดเลย
นี่ค่ะ ตอนทำได้แค่นี้นะคะ ต่อไป
สีชมพูออกค่ะ โอ้
สาม ห้าสีเลยเหรอคะ เอ้ย
แกะสีชมพูออกนะคะ แต่เป็นพี่น้องกันนะคะ
แต่แค่ฉันแกะยากมาก สีชมพูยังไม่ได้แกะเยอะแยะอะไรเลยอะค่ะ สงสัยวันนี้จะได้เล่นพวกนี้นะคะดินเบาแกะยากค่ะ
ไม่ได้เล่นแล้วมั้งคะ ยังทำคุกกี้ไม่เสร็จด้วย แกะได้แค่นี้ที่เหลือก็ติด
งั้นไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราค่อยๆแกะแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆแต่ว่าตอนเนี้ย บอกก่อนว่าเราจะซื้อหาซื้อได้ที่ไหนคะ
ที่ Lazada ค่ะ
เดี๋ยวเราจะส่งลิงก์ Lazada ลงไปนะคะ
กดลิงก์ไลค์ Lazada เลยค่ะ
กดลิงก์ Lazada นะคะ
โอเคค่ะหาซื้อได้ที่ Lazada มีหลากหลายราคาเลยนะคะ
ใช่ค่ะ มี 12 สีเหมือนกันนะคะ มีลาย มีสีขาวแล้วก็ หมีสีน้ำตาลค่ะ
งั้นก็
แล้วก็มีอุปกรณ์ 3 สิ่งค่ะ
ค่ะงั้นก็สวัสดี สวัสดี ผู้ชมก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปเล่นกันนะคะ
เพราะว่าวันนี้คงแกะไม่หมดแน่นอน
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย